สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู JO2 Official นะคะ โอ้ ไงแท้ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์นะคะพี่น้อง อยู่ขอนแก่นวันแรกนะคะ อ้าว นี่ดาวหม่องจอดรถไหม เออ มันเข้ามาไม่ได้ มื้อแรกค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ คนหลายหลายค่ะ รถหลาย รถเยอะมาก หาที่จอด หาหม่องจอดกะบ่ได้พี่น้อง วนอยู่ตั้งหลายรอบเนาะ ก็เลยได้พาไปเบิ่งบรรยากาศในงาน มื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะ วันที่ 24 มกราคม 2568 นะคะ งานวันเกษตรภาคอีสาน 2568 นะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น แก่น แก่นนะคะพี่น้อง เบิ่ง นี่ พาไปชมบรรยากาศ อันนี้เป็นหม่องจอดรถเลยพี่น้อง นี่เป็นที่จอดรถยนต์นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง พู้น มันยาวไปฮอดพู้น หม่องจอดรถ หลายจริง เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ดาว ดาว มาแม่ นี่มีมอไซค์รับจ้างพร้อมพี่น้อง รอที่นี่เรียกได้พะนะ นี่รอมอไซค์รับจ้าง มาเร็ว มาเร็ว มา มา ทางเข้างาน รถหลายค่ะ รถสิเลี้ยวบ่ เบาๆ ค่ะ โอ้ มีวันที่ 24 ค่ะ ฮอดวันที่ 2 กุมภาพันธ์พี่น้อง นี่ ณ วนอุทยาน อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ งานเกษตรภาคอีสาน อะไรบ้าง นะคะ มีห้องน้ำด้วยนะ อันนี้เป็นห้องน้ำสะดวก เพื่อความสะดวกนะคะพี่น้อง ข้างในก็จะมีที่จอดรถ เข้าได้หลายทางค่ะ หลายทาง อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ โอ้ นี่ก็จะเป็นแผนที่คร่าวๆนะพี่น้องเนาะ
อยากนั่งคันนี้อ่ะ อยากนั่ง ดินไหมคะ ดินพร้อมปลูกค่ะ
นี่เขาเปิดพิธีเปิดไปแล้ว ที่ 24 อันนี้เป็นแปลงผักของน้องๆนะคะ ว้าว โอ้ เบิ่งพี่น้อง นี่ก็ผัก ผักบ้านเฮา อุ้ย <laughs> หนอน หนอน <laughs> มาสคอต มาสคอตงานเกษตร จับมือนี่ จับมืออยู่ตรงนี้ เออ
ไอ้ชายไม่ยอมจับเนี่ย
เขามองทางไหน อันนี้เป็นมาสคอต มาสคอตในงาน มองเห็นทางไหนอะ มองทางไหนอะ ร้อนไหม ร้อนไหม
เข่าไหมนะ เป็นเม็ดเข่า
อันนี้ผักอีหยังนี่ อีหยังนี่ ฮะ บักพริก พริกหน่อยนี่บักพริก ไปทางไหนดี ไปทางนี้ ไปทางพุ้น ไปตรงไป ตรงตรง ไม่ ไปทางนี้ก่อนก็ได้ ตรงนี้มีดินพร้อมปลูกก็มีนะพี่น้อง โอ้ น่าสนใจหลาย อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ นี่เป็นโซนเมล็ดพันธุ์ นี่เมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ผัก มีพริก สะระแหน่ โอ้ หลายอย่างด้วยนี่ นี่นะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดทานตะวัน ดอกไม้ก็มี โอ้ นี่น่าจะเป็นผลผลิตของน้องๆ เห็นบ่ อันนี้ ใช่ ชุมชนการเกษตร การเรียนรู้ โรสแมรี่ก็มีนะคะ <coughs> โอ้ย อหย่างนี้คือผักสะระแหน่ คืออหย่าง เซเลอรี่ หลิวไต้หวันก็มีโอ้สวย ในพืชสวนของพืชสวนปี2ของน้องๆเกษตรนะคะพี่น้องโอ้ วิวดีแท้ วิวดีแท้ นี่เป็น Smart Flower สวนดอกไม้ Flower Farm ของมข.นะคะพี่น้องคณะเกษตรบ่
ตรงนี้มันคุ้นๆว่ะ ใช่ที่หมิงมาถ่าย
ถ่ายยัง
แน่เลย ไม่ใช่แน่เลย
ถ่ายยัง
ถ่ายรูปในดงดอกไม้ไง
ไม่ใช่มันไม่ไปถ่ายอยู่พุ่นอยู่อันนั้น นี่ยังก่อ ลงไป อันนี้ค่าเขานะพี่น้อง30 บาท เดี๋ยวมันไปถ่ายอยู่นู่นเขาเขียว
คนถ่ายรูปอยู่
อ๋อ อันนี้เป็นสวนดอกไม้ว้ายสวยมากค่ะพี่น้อง อาทิตย์กำลังจะตก เป็น Smart Flower Farm นะคะของ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นี่ โอ้สวยมาก แต่เขาไปชมถ่ายรูป ก็ไปชมถ่ายรูปถ่าย กับดอกไม้ได้นะคะก็มีค่าบำรุงรักษา30 บาทค่ะผู้ใหญ่ เด็กก็20นะคะพี่น้อง แต่ว่าสวยจริงค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดี ว้าว อันนี้เป็นงานเกษตรนะคะงานเกษตรวันแรกนะคะวันที่24 มกราคม 2568นะพี่น้องเนาะอยู่ที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาเดินรับชมก็ มาได้นะคะพี่น้องอยู่ที่นี่แหละค่ะมข.เฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เจหมูก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเจออย่างน่าสนใจแล้วเจหมูจะ ถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ